หมอนั้นชงใช้แล้วเอามาโลดเอาเมียมันมาบ่หรือเอาลูกมันมา
โอ
มาให้ค้อยนอนในเฮือนเมื่อเช้าจังถามไปกินน้ำกันก็กินโลดกับข่อย
ถือว่า
เราสิได้เห็นจัก
ถามพ่อตู้นี่นะอยากขอน้ำเล็กๆน้อยๆนี่แหละเนาะน้ำพ่อตู้ก้อนอืม
เออเออคอย
ที่ว่ามียาดีของดีหนนะบ่อยากมาให้ลูกให้หลานได้ไปลองใส่ลองชิมเบิ่งแหน่บ่หนนะ
ชิมบ่
เอออยากได้ตัว
พอได้อยู่บ่พ่อตู้ก้อน
เอออยากได้ตัวนั้นก็ค่อยๆมาเว้ากันใหม่เด้อ อยากได้ไปแล้วได
อืม
ออกมายังแข็งเกเรอยู่ว่าซั่นนะเช้าเอ้ย เดี๋ยวนี้เราก็คือว่าพออยู่พอกินอยู่
แนะนำเอาเนาะ
มันยังก็ดี เรา เราตี เราตีบ่สมมุติว่าเมียข่อยเว้าเนาะเราให้ข่อย เออให้วัดใด ไปข่อยสินำพาเจ้าเมื่อเว้านำเราให้เราหย่าเราเชาเอ้ยน้องเจ้าก็มีเอ้ยน้องเราก็มี แต่ละคนมีคู่คน
โดย
เออบ่แม่นว่าหูชุดตาเดียวข่อยก็ดี
โดย
พี่ช่องน้องจีมีพ่อบ้านมีหัวจุหัวหน่วย เอามาเว้ากันแนวใดมันสิถึกที่ต้องกันอันนี้นะข่อยบ่ว่าอะไร มันโทรใส่ผู้บ่าวมันเมื่อหาผู้บ่าวมัน
เอ้าแนะนำบ่
เอาบ่ได้นั้น
เรามีผู้บ่าวบ่เนี่ย
มือมือผิดกันมือให้กันคือให้ย้อนผู้บ่าว
ประตูจนได้คุยบ่กับผู้บ่าวหรือใด
อืม
บ่ได้คุยคนนั่งคนนอนอยู่ทางข้างมันอย่างนี้กับมันเว้ากันอยู่
เอาแหละ
เว้าทางอัน
ว่าทางโทรศัพท์นี้
โทรศัพท์นี่มันเปิดอันอันนั้นเด้
เปิดลำโพงบ่
เปิดลำโพงอันบนเว้ากันอันอันนั้นเด้มันเล่นเพียง
โดย และบัดนี้ทางประตูได้ยินน้ำ
เอาก็อย่างนี้แล้วนั่งนอนอยู่ทางข้างนี่
โอ
อืม
เอาแหละ
เออ้ ว่าขึ้นฮอดเจ้าเด้ว่ะ
ผู้บ่าวบ้านเขาเพิ่นบ่พ่อตู้
ไผ
อ๋อ
ผู้บ่าว
จักแล้วจักผู้บ่าวใช้แล้วก็บ่เจ้าต้องถาม
ไผเว้าตู้อันว่าคิดฮอดเจ้าเด้นั่นผู้บ่าวบ่
ผู้บ่าว ทางผู้ชาวว่าขึ้นฮอดก็อดเอา
บ่แม่น บ่แม่นผัวเราอัน กับลูก
ผัวเก่าบ่นะ
ผัวเก่าเราไปจักตู้
บ่บ่บ่อันนั้นคนบ่ชงชัยอันนั้นมันปล่อยให้ตายอยู่คุมือ
โอ
เอา
เออบักใจดับใจวายอันนั้นมันว่ารถมันว่าพ่อมึงพ่อเก่ามึงนั่น
้
มันมันก็ คันมาว่าว่าพ่อมึงนั่นก็คือข่อยนี่ก็เป็นพ่อเนาะ
อืมเว้า
โดย
มันที่ว่าพ่อมึงนั่นตายแล้วมันก็บ่พ่อเก่ามึงแต่กูอันมานมาน่ะตายแล้วรถเดียวแล้วมันว่า
เว้ากับลูกน่ะเนาะ โอ้
มันว่า
เว้ากับลูก
มันว่าใช่ลูกมันนั่น
โดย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 
อ่านี่
ว่าสรุปชะเต้า
ข่อยละบ่บ่ชงใช้อันนั้นผู้นั้นชงใช้แต่ผู้เบาดิมีผู้หนึ่งโทรมามันมาก็บ่ได้หึงภายในหวังเดือน เดือนหนึ่งเดือนไป แล้วหมอนั่นโทรมาแล้วข่อยก็รับปั๊บ โทรมาอย่างเนาะ อาอยู่ใช้ที่นี่โอ้ยโอ้ยพ่อโทรมาข่อยอยู่ในห้องการ เขาว่าสินะแท้ข่อยก็บ่แม่นเป็นเจ้าเป็นนายหรอกข่อยจะว่าใช่หมอนั่นนั่น
อืม อืม
แล้วมันให้ข่อย โอ้เจ้าสิบ่ย่อในนั้นแม่ แล้วข่อยคิดใช่หมอนั่นแหละชื่อมันก็ยังยังอยู่ในโทรศัพท์ข่อยนี่
อ่า
คันว่าบางเทื่อก็สิเมื่อหาหมอนี่หรือเมื่อหา มีบ่อนมันอยู่คันชีเมื่อว่าบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเช่านั่นสิไปอยู่ตามราชการอันเทศบาลบ่อนกลางบ้านกลางเมืองก็อยู่บ่ได้ดอก
เฮาคิดว่า อีกบ่ดนบ่ตุต้องเจออีกบ่เฮิง
ตามขึ้นได้
ตามคิดว่า
บ่เบิงจะจะเจอกันกับเมียเนาะ
บ่ แม่นเจ้านี่สิได้เจอกัน
เจอเจอ
อยากว่าอยู่แหละข้อยก็จะว่าได้นั่นแหละ
เดี๋ยวเรื่องมันก็เริ่มดังหลายคนก็
เจอแล้ว
แม่น
เผยแพร่แล้วเด้
เออมันเผยแผ่ไปเบิดเลย
แม่
ชำว่าบ่แม่นแต่ลาวนี่ ประเทศนอกก็เห็นนั่นนี่
แม่นทั่วโลก
เห็นหมด
เออเห็นเบิด
ทั่วโลกเลย
เห็นทั่วโลก
ทั่วประเทศ
แม่น
มันที่ไปใช้มันที่รอด
แม่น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 
คอยคิดในนั้นไหนแต่ลูกอันลูกหลานในบ้านคอยนี่
แม่น
ตกเหี่ยเสียหายไปเนาะชิบชาวปียังพ้นภูมา
ตุ
แม่น
อยู่
จานคิด
แม่นแม่น
เมืองไทยผมเมืองไทยจะจักจังหวัดจังหวัด
แม่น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 
เอออันนี้เฉพาะว่าแต่นี่ไปหาตะโอยนี่จะมวยนี่
แม่น
มันสิไก่ยังเนาะ
มันที่ไกลหยังคนละแขวงที่ชื่อกับชวันนี่
ตาโอ้ย ตาโอ้ย
โดย
แม่นติดกันอยู่
เออต่างแขวงที่ชื่อตัวนั้นแขวงชวันตัวนี้แขวงชวัน
ต่างแข็ง แม่น
เอ้า
อืม
สารวันกับสารวัน
มันต่างเมือง
เออ ชลวันกับชวันนี่
ติดกัน
นี่ปันเขตกันอยู่
ต่างแข็ง
นี่ เมืองคงนี่
อยู่ตาปากท้องนี่
อืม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 
เออเขตชลวันกับเขตชวันนี่
แม่น
ค่อยแล่นรถนี่เฉพาะค่อยนี่ไปนี่เก้าโมงมันบอกค่อยออกจากตลาดเชโนนฮอดพุ่นหกโมงเช้าฮอดบ้านเมียเปิ๊บนี่สามร้อยไปหลัก นับไปรถนี่แต่เชโนนี่ไปฮอดบ้านอัน อันชลวันนี่อันฮอดอันโตยนี่
พอตู้จันก้อนขี่รถจักรเองบ่ไปหรือขี่รถโดยสาร
ขี่รถจักรเขาเด้
ป๊อดโธ่ไปตามเมียขี่รถจักรนี่
รถในตารางหัน เออ รถจักรค่อยนี่
ป๊อ
ค่อยไปพักอยู่เมืองคงนี่พันมานวังเช้านาทีกินเผอ
ด
เขาจี้ค่อยอยู่ในกระตารถนี่
จะก้อน
ช่องก้อนอันเขาจี้ปาตีค่อยไปกินอยู่เฮือนลุงเฮือนพระเฒ่า
ป๊อด
เมื่อนั้น จักช้ำไหนแล้วค่อยไปไหน
คือเชื่อเมื่อกินบ่ไกล
จะ รถนี่จนค่อยบ่ได้พักจนว่าโอ้
อืม
เก่งก็ฮอดรถพอตู้
ค่อยก็ว่า จนเขาว่าจักกันในขนาดเขาว่าทน
คนเก่งกว่ารถ
ตู้จันก้อนนะป๊อด
ได้เขาว่าเออ แล้ว
เก่งหมด
เก่ง
ค่อยนะว่า
ทุกอย่าง
กว่ารถอืม
อยากได้จักไหมให้ขอเงินนำลูก ที่มาชื่อจักใหม่หมอนี่ว่าเบิดเดือนยังสิพามาให้เบิดเดือนเก่าเขาจะเอาจักคือเก่ามานี่ขนาดจักนี่ดีที่สุดแล้ว
โดยโดย โดยประตู
นี่นี่นะวันนี้คอยจังว่า เพราะตัวนี้ล่ะ เมื่อเช้ามาแหละนอนนอนอยู่หัน และผู้อยู่เฮือนใกล้หัน กับพ่อเฒ่าคือกัน
อืม
ลุงบ่หรือยังกับมันไปไปไปบ่เชื่อนะอยู่นี่ไปเบิ่งอยู่นาจักว่าเขาเชื่องอยู่นาเรา
เออ
เราพาไปบัดนี้
โดย
พอไปก็บ่เห็นในนานั่น
อืม
เออ ก็บังเอิญคือกัน
เห็นเห็นแต่หน้าเนาะเห็นแต่หน้าบ่เห็นคน
บ่เห็นคนกับ
ก็ไปรีของใหม่
บ่ พอเฒ่าไม่เฒ่าเอื้อยน้องเขาก็อยู่นาน คันว่าบ่ฮอด ต้องที่ควรโทรถามข่อยแต่ละมื้อเห็นแล้วบ่ลูกเอ้ยอันเมียเจ้านั่น
เอา อ่าอ่า
เออจังซั่นสิ
แม่น สิบ่เป็นห่วงลูกสาว
พอเฒ่าอะเนาะ
มื้อนี้เบิดมื้อนี่ก็โทรใช้ไผก็บ่ติด
เลยบ่เนาะ อืม
เงียบเลย
อันอยู่เพื่อนนั่น
โอ้ลัก
บ่เปิดฮอดโทรศัพท์มื้อนั้น
บ่เปิดโทรศัพท์
ลักษณะว่าคือว่า
ตอนเช้า
พอเฒ่านี่เสื่องเมียไว้เดี๋ยวนี้แม่นบ่
เชื่องเมียเบิดเอื้อน้องเขา
เดี๋ยวนี้นั่น
อันนี้พอตู้คิดในนั่นบ่
คือในนั้นรถเดี๋ยวนี้
มั่นใจแล้วว่าลูกเมียนั่นเมื่อฮอดบ้านแล้วครับ
ฮอดแล้ว ถ้าบ่ฮอดนี่ต้องสิควรหนฮอดเนาะ
พอเฒ่าเฒ่าเสื่องไว้
ค่อยโทรถามแทน อันอ่าวมันหันเป็นอะไรพ่อเฒ่านี่ยังหาเงินบ่ได้เบิดเท่านั้นซื่อ
โอ้
คันว่ามันฮ้อนอกฮ้อนใจแนวว่าที่ว่ามัน บังเอิญเกิดเป็นคือกูมือบ่มีกะหากะหลับแล้ว
อืม
ในนั้นไดเรื่องค่อยนี่ค่อยได้อีกคำนี่
บ่ถ้าว่า เลย
อยู่กรุงเทพอยู่โรงเรียนใหญ่เนาะ อย่างนี้ว่าเจ้ไล่หนีค่อยไปฮอดลูกกรุงเทพกับ เมืองเชโนใกล้ๆปานไหน เอ้าข่อยยังไปฮอดได้ลูกอันนี้ชลวันกับบ้านนั้นเชโนนี่ยังบ่มานี่
อ๋อต่อ โดย โดยผู้ตู้สมมุติว่ายังสืบบ่เห็นข่าวอยู่นี่ผู้ตู้สิใช้วิธีเด็ด การเลยบ่บัดนี้แบบว่าใช้อัน
บ่มีมี
ใส่กระแจ
มีวิธีการมีหมู่ข่อยเออ
ให้ให้ออกข่าวหั้นนะให้ติดเลยแบบคือผู้
มีเลยให้
เออเออข่อยสิ
ตู้เว้านะ
ติดต้นกันเลย
เอาโลดมันต้องหูจักหมู่เจ้าหูจักเบิด
แม่น
เบิด เบิดโลกแล้วนะบ่ได้เว้าแต่ว่านั้นเออ
โดยบ่พาเฮ็ดเด้อบ่
เออเมียผู้นี้
เฝ้าเฮ็ดตู้
ตู้เด้อ
หากแต่ว่าข่อยบ่เผาให้ข่อยสิพิหาจะก่อนข่อยอยากถามเมียความละเอียด
เฝ้าเฮ็ด ใส่ไม้อ่อนก่อนเนาะ
โอ
ความจบความงามก่อน
้ โดย
ฮูบข่อยก็ได้แหละข่อยบ่ได้ย่านจะได้เห็นบ่ฮูบข่อยเอาออกมาบ่เจ้าเบิ่ง
โดยโดย
โดยเห็นแหละเห็นแล้ว
มันสิไปร้อยวันพันปีก็ตามข่อยชูดมาฮอดเฮือนข่อยปรับเดี๋ยวนี้นั่น อันขี้เหงื่อเข้าตาข่อยเอาออกบ่ได้
โอ
โอ
คันผู้อื่นเนี่ย้มาโลดข่อยบ่เอาเงินจักกีบคันมามามันบ่มาหานั่นข่อยว่าแจ้งบ่ได้จานก้อนนี่ว่าดังเติบเลยลูกชิดลูกหานี่ก็ว่าเติบนั่นทั้งนี้ก็ปุ๊ลูกข่อยฮอดใช้หยอกใช้หยะ
้ โดยโดยโดย
เอ้าลูกเลี้ยงข่อยได้
อืมอืมอืม
ชาววันเชโนมิกตัวเบิดนำในบ้านข้าของปลอมปีกบ้านถงบ้านนา บ่แม่นข่อยว่าอันนั้นทำพี่น้อยพี่นี่นะบ้านคนบ้านช่องบ่แม่นเบิดบ้านเบิดเมืองดอก
โดย
ผู้ใดอัน
โดย
หากแต่ว่ามีเยี่ยงใหญ่ไปเนาะ
มันเจ็บเป็นนิดนุ่นจังเห็นหน้าเนาะ
โดยโดย
โดย
เออ คือนั่นแหละจังว่า
โดย
บ่แม่นว่าโอ้ยบ้านนี่ชิบบ้านนั้นชาวบ่บ้านคนบ้านช่องไปนี่แหละ
แม่นแม่น
โดย
เพราะว่าผู้ใด
เพราะว่าชื่อเสียงมันดัง
เออเออ
จักว่าอัน
คือกันกับเพิ่นว่าว่าไผมาป่าจังเห็นหน้าหนูนั่นแหล้ว
อันนั้นไปจักประตู
แม่นแม่น
เราไปเพราะว่าเราอดหลับอดนอนไปจัก
มันบ่มันบ่ไปนั่นมันให้ข่อยเว้านี่
จังว่า
โอ
ข่อยอยาก้ตีปากมันนี่ คนบัดคนนั้นลีรอได้เว้าเว้า
ให้ตัวนี้เนาะ
ว่าบ่เนาะ
หลายบ่ได้ ไปย่านหลีย่าน
แม่น
ให้ดำเถื่อดำข้าว
บ้านนี้แหละข่อยบ่ให้ย่านข่อยย่าแล้วข่อยบ่ขาบ่ตีข่อยเว้าแต่ปากให้มันย่านซื่อๆทั้งขาตีนี่เมียข่อยจักแต่คนข่อยบ่ได้ลงตีลงมือจักคนใด
เขาน้อยใจบ่จัก แม่นครับ
ให้ทอเธอเดียวนี่บ่
เอาแล้ว
เขาน้อยใจพ่อตู้
คือกันกับเพิ่นเว้า ควายกินข้าว
เขาน้อยใจเขาน้อยใจ
กับเขาเด้าหีเมียว่าคนอนุญาตนำหมู่เจ้าสิไปเท่าใดก่อน
อ้าวไปทางไหนดูก่อน
ไว้ไว้กินข้าว
คุยคุยกันที่เขาผู้บัตรทั้งนี้บัตร
มากินข้าวเขาดาวฮีเมีย
ทั้งนี้บัตรผู้บ่าว
เออ เจ้าสิไปไล่ตัวใดก่อน
น้องเมียเจ้าอยู่เจ้าจะไปทางไหนอะตู้บอย
ในช่องงานนี่
ไปขาวทาง
เจ้าเลือกเนาะ
ควายกินข้าวกับเขาเด้าหีเมียนี่
จะไปทางไหน
ไปไล่ไปไล่ควายบ่
เออ เจ้าสิไปไล่ควายออกแต่เข้าบ่เลือสิแล่นไปใช้ผู้เว้ากับเมียนั่น
ให้ผู้ผู้ชมเพิ่นพิจารณา
ไว้ก็ไป
แน
เอาเนาะ
่
ก็ไปหาผู้บ่าวกับเมียตัวพ่อตู้เนาะสร้างเว้าเนี่ย
แน่อันนั้นแล้วจะว่า
โอ
ถือ้เมียเจ้าล้มเบาเจ้าชิบ่หายบ่เนี่ยหลานอยากถามมึง
โดยโดยโดยเข้าใจเข้าใจ
แน่อันนี้ก็
เข้าใจประตูเนาะ
อันนี้เฮาก็เว้าตรงๆเนาะ
ฉันล้มแน่นอนล้มทางโทรศัพท์
แม่น
แม่น
จักว่าไปนำผู้บ่าวหมอนั่นก็บ่ฮู้หรือว่าแน่ใด
แม่น
หอนหมกหอนใจได้
คันคอยอยากเอาโทษนี่มันบ่ได้ฆ่าได้เมียนี่
ภาคบอกเมียเจ้าเลยถ้าได้เห็นคลิปนี้
โดยโดยภาคบอกเลยพ่อตู้ภาคภาคบอกเลยนี่ภาค
แม่น
บางทีเพิ่นอาจจะมีคนใกล้เคียงเบิ่ง
แม่น
โดย
หรือเบิ่งเอง
คิดว่าเมียเจ้านี่ต้องเห็นคลิป คลิปเจ้าแท้ๆในตอนนี้นะ
เห็นเนาะ
เห็น
เห็นเห็นแท้ๆเลย
ภาคบอกเลยภาคบอกเมียกับลูก
เออนี่จะขอผากทั้งเมียอันแหละเฮ้ยถ้าว่าคอยผิดพลาด อ่าประการใดก็ขออภัยโทษนำเจ้า
โดย
โดย
ให้รับลบเหล่าเต่ามาหาคอยสา
โดยโดย
โดย
คอยบ่เอาโทษเอาโพยกับเจ้าดอกคอยสิชมนาบุญคุณเจ้าอีก
โดย สิสมนาอีก
เออชมนาบุญคุณเจ้าทั้งพ่อเฒ่าหันแหล้วเบิดเอ้ยน้องวงวงตระกูลเจ้าหันแล้ว
โดย โดยโดย โดย
เออคอยขออ่อนขอยอม
โดย
คอยนะบ่ได้ผิดขาดผิดตีผิดความเว้า
ผิดความเว้าซื่อๆผิดแท้แก้แม่นนะประตู
เออผิดเขาเว้าจะชื่อว่าว่าเจ้าเว้าต่อไปในคอยตีปากเจ้าได้เว้าอีหลีคอยรับบ่ได้ว่าบาปแบบตายอันนี้นะคอยได้เว่าอีหลี
โดยโดย
อืม
เออกับเมียปิดหลังมาใช่คอยคอยจับบาไหล่งอกมาใช่คอยก็ได้จับอีหลีจับข้างนี่ เจ้าช่างคอยบ่เฮ้ยมันก็บ่ปาก
โดย
อ๋อ
เออบ่ปากหยังแต่ว่าผ่านมานี่แต่หักแต่ว่าเว้าแนวอื่นก็ได้เนาะ มันบ่ปากบ่เถียงจักความในชุดนี้นั่น
โดย
ชุดมันสิหนีนี่
โอ
โอ
้
เออบ่ปากว่าโอ้ยสิตอบว่า
้
บ่ตอบโต้เลย
โอ้ย จังซั่นจังซี่บ่ลูกหลานคนมาถามก็ว่าเจ้าสิเมื่อบ่นภัยบ่ลูกคนมาถามชุดนั้นเจ้าสิเมื่ออีกบ่เจ้าสิเมื่อบ่ของผู้อื่นมันเมื่อหลักเมื่อคือวันนี้แหละ
อืมอืมอืม
บ่เว้าบ่
บ่ปากคอยว่าโอ้ยเจ้าเป็นหยังบ่ปาก
บ่ปากบ่จาเลยเนาะ
เจ้าเป็นหยังบ่ปากนำลูกเฮ้ย คอยบ่หานเว้าคอยบ่เมื่อดอกเมื่อแต่เจ้านั่นแล้วเท่านี้คอยนั่นชาตินี่ไผบ่มักคอยดอก
ครับ ครับคนอื่นเราก็บ่เว้าบ่
เออบ่มีไผมักคอย
ว่าให้ประตูในนั้นในนี่
บ่
บ่ได้เว้า
เราบ่ได้ไปไสแต่มาอยู่น้ำข่อยแหละชามที่ห้าเดือนแหละเบิดหันแล้วก็ลงมาหาชับอันลงไว้น้ำมื้อนี้ลงไว้ไปบ้านลงไว้บงเดือนมื้อนี้คือไปแกงกินนั่น
โอ
ฉันนะ
้
ลงไปห้วยช่องเถื่อเบิดทัดลงไปชับเอาลงไว้นั่นไดไปเหิงมันก็บ่ได้เหิงนะบ่ได้ก็เดินเช้านาทีมาโลดบัญญัติลูกบ่ไหนแพงลูกแพงอหลี
เนาะ
นี่ค่อยว่าเฮ้ยหุ่นหยังเจ้าจากเมื่อบ่
สาวหุ่น
บ่บ่เมื่อดอกว่าบ่ ถ้าเดียวว่าเจ้าจะเมื่อเอาให้ข่อยหน่อยนี่เจ้าเมื่อโลดข่อยบ่เอาหยังเงินชิบเช่าล้านข่อยก็บ่เอา
ถามว่า เอา
โอ้ยข่อยบ่ได้แล้วเอาอีนี่ให้เจ้าข่อยตายโลด บัดนี้มันโทรเมื่อชัยอัน
อืม
ข่อยเราบ่จักภาษาเนาะ ภาษาอันเขากับ
เว้าบ่รู้บ่
<coughs> ภาษาเขาน่ะ
เออสาวเทิง
เออ และมันโทรมันเฉยเอื้อยมัน คันเฮาเมื่อนี่ อันคันเฮาอยู่นั่นนี่นะมัน มันว่ามันอยากได้ลูกว่ะมันมันเว้าจังซี่มันเว้ากับข่อยมัน
อ๋อ
คือกันกับมันเขียน
อืม
โดย
หนังสือมาแล้วเออมึงอัน
โอ้
อันกูคูดฮอดมึงเนี่ยนะให้เด้นั่นนั่นเชิงอันมันเขียนมานั่น
เขียนมาในแท้น่ะ
เออ
มีบ่ได้ส่งมาให้
กูคูดฮอดมึงเด้มันว่ะ
โอ้
มันว่ามันมันเว้าเขียนอัน
เจ้า เจ้า
มันก็เขียนมา
คิดว่าเมียนะยังขึ้นฮอดเจ้าอยู่บ่
ยังขึ้นฮอดแล้วมันว่าอย่างนั้นมันขึ้นฮอดอยู่แล้ว
อ่า
อืมบ่แม่นมันบอกขึ้นฮอด
อืม
คือบ่มาซะเนาะคิดฮอดคือบ่มา
อืม ก็มันจิมันก็ยังอดใจอยู่หั่นแหล้วเอาคนเนาะ
แต่แสดงว่าต้องมีแนวกล่อมจิตกล่อมใจไว้อยู่บ่จัก
เออมันยังความจิตความใจมันอยู่
แม่น
แต่ว่าถ้าขึ้นฮอดน้องกายขึ้นฮอดเบื้องหนึ่ง เพื่อนมันเองก็อึดเข่าอยากปลากับปะนี่ว่าพื้นของกินกับบ่สะดวกมันว่า
ข้าวยากหมากแพงซ้ำ
เอาออกมาเนาะถ้วยบักใหญ่นั่น ออกถ้วยบักใหญ่ คันได้จำนั่นอัน แจวจำถ้วยเฮากินนี่นั่นได้รสชองคำมันว่าเบิดแล้ว
อ๋อ
ผู้ลังคนผู้มันโลมันคุยเอามันว่า
หลายคนบ่
มันหลายคนเจ็ดเป็นคนพุ่น
อ๋อ
ครอบครัวเดียวบ่ได้แยกออกไป
มันว่านะ เออมานี่นะมันมันกินสะดวกความกินนั่นเพราะพื้นนั่นเขาขายนั่น
คุยฮอดแจ้วพุ่นนะ
ชีนในชิโนเนาะเขาเห็นเป็นแพ็คเป็นแพ็คได้นี่แพ็คหนึ่งห้าสิบพันชื่อเบื่อเถชาแพ็คทีแพ็คตัวชิ้นดิบตัวชิ้นชุก เออ คอยชื่อมานั่น
อืมอืมอืม
เมียเมื่อละบาดนี้
บ่ได้ให้ขาดของอยู่ของกินอลีรอได้ให้ค่อยบาปแม่
อืม
เรื่องของกินนี่ไก่ค่อยกับหลาย
อยากต้มเนาะ
คันว่ามันขาดแล้วลงเอาไก่ไปเฮ้ยก็ไม่แต่มันลงมาเอาคือไปครัวนั่นไก่ตัวหนึ่งแม่นว่าสมมุติว่าชำกานี่กินได้ชามมื้อพุ่นคนมาสองคนมาแล้วก็ปิ้งเอา
เออ อืม
ขาหนึ่งกานั่นเถื่อก็กินแล้วขาหนึ่งสองคนน่ะนะ คือค่อยนั่นไปช่องช้ำคำค่อยยายแล้ว
อึ้งเลยบ่ตู้เจ้า
จมเอาลูกแล้วมันไปนั่งอยู่นี่ได้ค่อยนั่นบ่แม่นว่าค่อยสิปะให้ลูกเมียน่ะอึดอยากบางหิวคือกันกับมันเข้าลูก เข้าอัน อันอันนั้นลูกนั่นแค่ถ้วยมันนะเอาให้ลูกมันกินกับชิลืนนี่จักหน่อย
ประตูจาน
มันสิยังชับนี้แม่นบ่เข้าในอันอันนั้นนั้นแพ็กมันนั่นค่อยไปชื่อรถมาเถอะช่องกล่อง
เหตุผลใดใช่เนาะจึงว่า
กล่องหนึ่งแปดสิบพันชื่ออยู่ในบ้านห้วยเบานี่
กบเมื่อจังซี่เนาะ การอยู่การกิน
อืม
เรื่องเสบียงอาหารเรื่องเงินเรื่องคำไม่ให้ใช้บ่ได้ขาดมือขาดตีน
ก็ดีแม่น เพิ่นดูแลดีหั้นนะ
บ่เงินนี่ค่อยหามาแล้วเถื่อฮอดแสนบาท
ดูแลดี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 
บ่
สองแสนบาทค่อยบัดสิคุยไปสั่งมาแต่งเมียนี่ค่อยไปเอาเงินผู้อื่นผู้ใดมาแต่งอยู่เจ๊กองผู้ใด
โดย
เงินมาแต่งเมียนี่ไดเงินจีนผู้ใดบ่แม่นเงินอันนั้นใด
ไปยืมมาซั่นบ่พ่อตู้
บ่ได้ยืมแล้วมันก็มีวิธีการนั่นแหละกับมันค่อยเออค่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ด
อ่า
มีวิธีการแล้ว
ยังไงมันให้แล้วคนจีนอึดเพียงยากเพียง
ไปเฮ็ดเวียกกับคนจีน
ค่อยหาเงินบ่แม่นว่าสิไปขุดไม้ไงขอนจังซั่นโอ้ยยายายา
บ่แม่นเดือยไม้ใส่กบเนาะ
ยาโลดเออ
อ่า
แล้วเทื่อก็นั่งเนาะโอ้ยลานเลย
มันอยู่นี่ มันอยู่นี่นี่เราอะ
มีบ่อันนั้นนี่คือกันกันนี่นี่นี่เขาให้ชาวล้าน
ชาวล้านนะ
ชาวล้านบาทนี่
อ่า
หามาได้หมอผมไปเอานั้นได้แล้ว
โดย
สามหมันบุญ ยังความน้ำบ่ได้นี่ความน้ำบนที่มานั่น แต่มันน่ะบ่ฆ่ามันว่ามันฆ่ารถจักรมันอยากปามันบัด
สิได้
มันกระเทินมันว่าที่ย่างมาเอารถปะรถจักรมันลายไปได้มันลอยไปหลัก ย่างบ่ได้มันทารถขึ้นนี่มันโทขึ้นนี่แห้งๆมันว่าแห้งยับขึ้นอีกอาโก้ว่า
แห้งไปหลายมื้อบาดนี้
เออคันว่าเมียนั่น มันบ่ชมความ บ่ชมสนุกแล้วแต่กี้เว้ากันนั่นเดือน
เนาะ
เดือนสิบเอ็ดเพลงเนาะเขาช่วงเฮือ ปะที่เขาเอารถใหญ่นี่แหละรถใหญ่ค่อยก็มีเด้ เอารถใหญ่นี่ขี้เมื่อช้าก็ตาม ค่อยก็ค่อยมีห้อยเปียกมีผู้ใดตะกี้ได้บ่แม่นว่าอันนั้นได้ แต่เขาแก่ไม้เออ
แห้งนี้
แม่นยังแม่นยังบ่โตนะ
มีแล้ว เออแก่ไม้
มันยังแปลกมีปะตุ
เอาแปลกมีอันนั้นชื่อรถเขาห้องแปลกมี
โอ
แปลกมี
นี่
้
เออนังชื่อรถ
โอ้
มีอยู่ในเถียง
ใบขับขี่
ใบขับขี่เห็นบ่
คนนี้นะจำ
ใบขับขี่
ชี้นิ้วนี่ใบขับขี่นั่น
เออ
อ่าๆ
คอยเฮียนเบิดป้ายนี่คอยก็เรียนผู้จักเบิดป้ายขดจังชั้นจังชี้มีนั่น
กฎจราจร
ฮูบนั่นฮูบนี่คอยฮู้เบิด
เออ
เรื่องเกี่ยวกับกฎจราจรเนาะ
เออ คอยเฮียนป้ายตะกี้นั่นไดบ่แม่นธรรมดาไดคอย
ขับรถบ่เนาะนี่นะ
อืมทางโคดมันก็เรียกไปว่านี่มันก็โคด
อืม
ตะกี้นี่ผู้ตู้ได้ไปเฮียนไปเฮียนบ่ได้ว่าจังใดนี่ จะได้ใบอันเป็กมีนี่
อันใด เฮียนนั่นแหละตะกี้มันเฮียนเอาไดเฮียนเชงเอาข้างในได
ไปเซ็งเอาอยู่ใช้ตู้นี่
อยู่สวรรค์นี่แหละ
หมดเลย
ตะกี้หมู่คอยมาอุ้มมันตายแล้วอุ้มนั่นพ่อแง่นั่น
เอาดึงคืนดึงคืน
โอ
มาอุ้มนี่
้
ดึงฟิวคืน
มันจนได้เมียอยู่บ้านนากะลามุ่งไข่นากะลาพุ่น
ดึงเขามาใส่ จีบเมีย
ก็ย้อนขับรถแกไหม
ไปไกล
กับมันนั่น
เด้
โมเมนต์นั้นไหนค่อยเว่าซื่อๆนี่แหละ
แม่น
โอ้บ่ธรรมดาแล้วประวัติของประตูเนาะ
มาจากหันแหละมามาอยู่บ้านแหละค่อยก็มาบ่ได้เฮิงค่อยก็เข้าไปบวชอยู่วัด
แม่น แต่เหนือห้องใต้
แม่น
เออบวชอยู่วัดชิออกมาจากวัดก็เอาเมีย เอาเมียในบ้านเองนี่
อืม
ชาเฮาพังนี่บ่มีหยังแบบว่าติเจ้าได้เดี๋ยวนี้นะ ประตูดีบ่ทุกอย่าง
แน่ก็คิดเบิ่งหันแล้วหมู่เจ้า
อ่า
แนวอย่างแนวกิน
ก็ดี อืม
เงินคำ
บ่อึดบ่อยากเนาะ
ให้ใช้บ่ได้ขาดมือขาด
แม่น
บ
ตีน
ดูแลเป็นอย่างดี
่
แม่น
ดูแลเป็นอย่างดี
เออ
ยังคืออยากไปอยู่บ้านเนี่ยโอ้เนาะ
บ่ได้หัก บ่ได้ให้ขาดตกบกพร่องแนวใดเนาะ
คำ คำ ในข้อเมียก็มีอีก
หานี่ชื่อคำไม่ใช่
ในข้อลูกก็มีอีกลูกน้อยๆห้าเดือน
โอ้เสื้อใช่อีก
มีช่องฉลึง
อ๋อ
ไผได้คือข่อย
ฮะ
ชิ้นพื้นหนึ่งชามพันบาท
สื่นพื้นแพรว่าบ่ได้ขาด
ชื่อมาให้เมีย ไผได้มาให้เมียข่อยจะถามเบิ่งค่อยมีไปยิบสี่
อืม อ๋อ
ได้อยู่บ่เจ้าไปตู้
สิบพันในบ้านนี่ ปู้ข่อยจะมา
บ่มีไปได้พี่น้องแกงหัวเบิดทั้งนี้
อันนี้ไปชื่ออยู่น้ำแมน
ผมมีไปได้
อีผู้นี่กา
แม่น
ยอมรับแล้วเนี่ยเนี่ย
แม่น
ลายประชีชามแชนป่ายพื้นนั่น
ยอมยอม
สิ้นนะ
ชิ้นนั่นยิบอีกสี่สิบพันสามแสนห้าราคาชิ้นสามแสนห้า
เมียเมียข่อยใส่เท่ากับโต แปดสิบพันกีบ
ไปยิบอีกสี่สิบพันเป็นสามแสนเก้า
ยังว่าเพลง
โดย
ปัดชื่อบัตรชิโนอีกสองแสนห้าไปยิบมือเดียวกันสองผืน
อืม อืม
เอาให้เมียนั่น
สินแพงๆคำงามๆก็ให้ใส่
จักเอาเมื่อหรือเอาอยู่คนก็ยังบ่ฮู้นี่คนบ่ได้กวดอันนี้ชิ้นผืนนั่นชิ้นแต้มพาดนั่นคนก็พาไปหันคน
ให้ใส่ให้หมด
โอ
ไปจีวรเนี่ย้เฮ้ย เว้า บ่แม่นเว้าอันอันนั้นดอกคันมันออกแต่เนื้อกายแหละมันบ่หารจับเฮาก็มีชินธรรมคือกัน
อ
โดยโดย
คันืว่าอยู่ในกระโตบ่ว่าแต่เฮาชินธรรมจะเฮาอันนี้เนาะยาคูก็ยังฝืดของไม่ออกจนมันก็หลายแล้วเป็นบ่ยาคูก็
ม
ว่าแท้เนาะบาด
ดี ชิ้นสองชิ้นสองร้อยยี่สิบ เจ้าว่านอนบ่เฮานี่ชิ้นชิบชิ้นห้าซื่อๆมันบ่สิไปฆ่าไปนั้น
อืม
มันออกแต่กายเจ้ากะสิบ่หารคือกันไปเห็นชิ้นเขาพาดหัวพาดหำชิบจับไปบ่คนบ่ไหวโลดจัก
อืม มันเป็นกฎเนาะประตูเนาะ
เอาแล้วมัน
ถ้าว่าอยู่ในกายในคิงนี่
มีชิ้นทำคนแต่ละคนเนาะ
จับไว้ได้เนาะ
เออมันเป็นมันอยู่ในเนื้อในกายแหละก็ธรรมดา
อ๋อ
คันว่าเฮาอยู่ร่วมกันนี่ คันว่าทั้งเมียเพิ่นตากไว้ยันฝนตกห้ามตกหยังนี่เฮาเก็บข้าวให้นี่ได้อันนี้ก็โตเพิ่นบ่อยู่เลยเนาะตู้
ได้เอาไม้เอายังเอาไม้ได้หาก็ดี
แม่น
ไม้ชวนเขาได้
อ
อันนี้ก็เบิด
ื ม
ตู้ถือได้ตู้เป็นจาน
ทุกแห่งทุกคนที่ว่าเห็นค่อยออกภาพ
อืม
อันทุอันทั้งอากาศนี่เห็นเว้าดังนี่บ่แม่นเว้าให้เด้
โดยโดย
คนเคยเว้าว่าแนวนี้
แม่น
แม่น
บ่แม่นเมาเหล้าเมายาได้เว้าตามพด
โอ้ย
อืม
ตามอันนั้นเคยเว้าแนวนี้เว้าน้ำเมียก็ว่านี่โลดบ่แม่นให้เด้
ว่าคอยบ่เป็นเนาะตู้ ว่าคอยบ่เป็นคือเฮานี่
หากเว้าวันนี้เคยเว้า
แม่น
โดย
เออแล้วขอเอาอภัยโทษนำลูกหลานผู้เบิ่งเพชรเบิ่ง
แม่น โดย
โดยโดยโดย
ออกอันนี้แหละนั่นได้ดีเด้อ
โดยโดย
โดย
ในบอกประตูคือว่าเสียงดังแท้เนาะ
ไปในยาทานยาคูก็คือกัน
เออ
ออกตนนะอันแม่
เลย
แม่ยิ่งแม่ยาคือกันแล้วขออภัยโทษนำบ่แม่นค่อยให้ ค่อยเคยเว้า
เสียงดัง
เออเสียงดังวัดนี้
คนเสียงดัง
เออกับค่อยกลับมาจากหูนักในจังหน่อย
โดยโดย
เออจากท่านนะอันนี้นะ
เอาให้ทางให้เราถามมีอย่างที่ถามบ่ให้เรา
เดี๋ยวว่าขอโทษ อืม
ก็มีอยู่
อ่า
เออมีหยังถามเด้อ
โดยโดยนี่นะพอตู้ลูกหลานอยากถามอ่ะอยากถามพอตู้นี่นะอยากขอน้ำเล็กๆน้อยๆนี่แหละเนาะน้ำพอตู้ก้อนอืม
นั่นล่ะถามโลดถามมา เออเออคอย
ที่ว่ามียาดีของดีหะนะบ่อยากมาให้ลูกให้หลานได้ไปลองใส่ลองชิมเบิ่งได้บ่หะนะ
ชิมบ่
เออ
พอได้อยู่บ่พอตู้ก้อน
อยากได้ตัว เอออยากได้ตัวนั้นก็ค่อยๆมาเว้ากันใหม่เด้อ เอออยากได้ใจฮีบใจด่วนนี่มันก็บ่ได้แหละ
โดยโดย เออ เออโดย
เออหีบด่วน
คันว่าอ่ะได้
โดยโดย
บ่ได้
ได้ก็ขอให้ชินชาบกันทีหลัง
โดยโดยโดย
เออตัวนี้นั่น
โอ
ก็ทั้งมีน่ะมีอยู่แล้ว
้
เมียจนว่าและลังเมียมานั่น
โดย
จักว่าเจ้ากินหยังกินหยังเนาะ
อืม
จะบัดเอาคักเลยว่าขออนุญาตนำเฮ็ดแล้วเนาะ
อ่า
โดย
น้ำกัชวีเฮาออกแล้วนี่
โดย
มาก็ยังแข็งอยู่
โอ
ยังคือ้เก่ายังคือบ่ได้เฮ็ดนี่จำกันก็ได้น้องว่าว่า
มาคืออ๋อโต
อันอีตาเพียงบ้านบ้านเหล่าบ่เรือบ้านอย่างทางนี้แหละ ว่าขออนุญาตนำตายแล้วได
อืม
ออกมายังแข็งเกเรอยู่ว่าฉันเขาเว้านะโอ้
ป้า
ตายคาอกเลย
เขาเห็นนั่นคอยเอาเมียนี่เด้บ้านรักชาวหกนี่ไปเขาว่าเมียน้อยแท้เนาะ ปัดอีนาทมมันแห้งสิบหกปีครับไปเห็นผู้นี้แห้งเขาชิบัตไปอีก
อ
อืมสิบหก
ืม
นั่นเนาะสิบหกปี
ปี
อยู่ห้วยลาดนั่นเช้าเอ็ด
อืมอืมอืม
บ่พอตู้จานได้เมียแต่ละคนน่ะสาวไม่ห้างบ่หรือว่าสาวโสดสดเลยนี่
แม่ห้างผู้เช้าตรงๆนี่ก็มี
อ๋อ
เออ จนตำรวจว่าตำรวจเชนูนี่คอยไปพากเงินเด้อยู่นี่เด้
สาวไม่ห้างก็เอาบ่อยู่บ้าน
อันอยู่อัน
บ่อยู่บ่อยู่
ธนาคารนั่นส่งเชิมนี่
เราเก่งเกินล่ะ
โดย
ตำรวจละ
เวลสูง
ชุบเพิ่นนั่นแปลว่าไปยามมันอันนั่นแหละ
เกินเลเวลละ
ยามธนาคาร
ยามพังเงินนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วไปยืนอยู่
เอาเร็ว
อันบ่อัน เอ้ย
โดย
อันอายุเจ้าได้หลายปานใดวะ
โดย
อันตำรวจถามนั่น
โดยโดย
อืม
เช้าเอ็ดปีแล้วว่าพาเจ็บพ่อใหญ่เจ้าเอาปานนั้นนี่เอ้าถามเราเอง บ่แม่นค่อยสิคุยเนาะ
อืม
เอ้าบ่ได้ขี้ไล่ใดอันเช้านั่นนั่น
อืม
ได้ลูกช้อง
โดย
เออมานำข่อยนี่อันนั้นก็โตนเมือ
เอา
ข่อยก็นำเอาเงินมัน
เจ๊ อยู่ได้ด้นบ่ได้อย่างโตนเมื่อ
โยกเพิ่งเติบได้สี่สี่ห้าเดือนพุ่น
เป็นอย่างนอกคือว่าโตนเมื่อส่วนหลาย
จากเมียข่อยแต่โตนเมื่อนี่เด้อนี่
จะคนสิมาอยู่นำพี่และโตนเมื่อมีจะคนหรือว่าทั้งหมดเลย
หนึ่ง หนึ่งบทพักก่อนหนึ่งอีนี่
อ่าๆนับบ่